สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์ซอย 46 ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกันกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตเป็นรถ Isuzu MU-X นะคะรถครอบครัว 7 ที่นั่ง เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะของหน่วยงานออมสินนะวันนี้คัดมาให้ดูเด็ดๆสักหนึ่งคันนะดูละเอียดเลย คันนี้นะคะราคา 659,000 บาทนะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ขับ 2 รถปี 2018 นะคะเลขไมล์แสนต้นๆฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะคะรายได้ 25,000เนี่ยซื้อคนเดียวจบเลยนะ ถ้ารายได้ไม่พอเอาคนในครอบครัวมากู้ร่วมได้เลยพี่นะแล้วคันนี้ฟรีดาวน์สภาพสวยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่จมน้ำกลับสีกอไม้ใครที่หาอยู่ อยากให้ลูกค้าเดินทางมาชมรถที่เพชรยนต์นะคะสภาพดีแน่นอนคันนี้ นี่ค่ะตัวไฟหน้าเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light มีให้เรียบร้อย กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงาน นะสภาพดีมาพร้อมกับตัวล้อแม็กอลลอยขนาด 17 นิ้วนะคะ แม็กสภาพสวยเลย ยางนี่เป็นยางกู๊ดเยียร์ นะยางกู๊ดเยียร์เดี๋ยวเราเช็คสภาพยางให้นะคะว่า สึกเสื่อมหรือยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ตัวรถสวยงามนะสีบรอนซ์เงินคันนี้สีสวยเลยพี่ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว และพี่ดูสภาพภายในให้ดูกันนะ สวยมากคันนี้ ใครที่หาอยู่เนี่ยอยากให้ลูกค้านะคะติดต่อเข้ามานะคะ เดินทางมาชมรถกันพี่ แล้วภายในพี่ดูความสวยความ ไม่ช้ำสภาพดีนะคะภายในก็ถือว่าเป็นสีเบจ two-tone ดำกับเบจแล้วก็มีลายไม้ตกแต่งสวยงามนะ ตามสไตล์คอนเซปต์ของตัว MU-X เนาะคลาสสิก นะคะแล้วก็ดูสภาพ ภายนอกภายในให้ดูกันชัดๆมีจอกลางให้เรียบร้อยคันนี้ สวยงามมากใครที่หาอยู่นะคะจัดจองกันได้เลยคุณพี่จ๋าในงบแบบ600,000กว่าบาทอะ659,000 บาทตัวนี้นะตัวด้านหลังพี่ดูสภาพดี นะ จุดเด่นของ MU-X เนี่ยก็คือพื้นที่ใช้สอยด้านหลังเนี่ยมันพื้นที่เยอะเนาะเบาะแถว2แถว3คือมันพับเรียบได้ นะคะก็แค่ดึงแล้วก็พับลงไปอย่างนี้ นี่แค่นี้เลย คือพื้นที่ใช้สอยมันเยอะอะนะคะพับเบาะพับอะไรเรียบได้หมดเลยพวกนี้นะคะถือว่าดีนะเหมาะกับแบบใครที่หารถไว้ใช้งานในครอบครัวเดินทางบ่อยๆ มีลูกมีเด็กมีสัตว์เลี้ยงนะคะตัวนี้ตอบโจทย์เลยพี่นะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมหมด ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำนะคะไม่จมน้ำกลับสีกอใหม่ คันนี้สวยเลยพี่พี่จ๋านะ ในงบแบบสบายๆนะคะงบแค่659,000 บาท งบถูกมา 659,000 บาทเท่านั้น พี่ดูสภาพภายนอกภายในคันนี้นะ กระจกปรับไฟฟ้า 4 บานเลย คนขับ 1 บานปรับออโต้ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี paddle shift cruise control มีมาให้เรียบร้อย นะคันนี้เลขไมล์อยู่150,000นะ ราคา 659 ปี 18 รถหน่วยงานออมสินปลดระวางนะคะ สภาพดี มีหน้าจอมีอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยพวกนี้พี่ดูค่ะ สภาพสวยงามมาก คือออปชั่นจัดเต็มนะ ไม่ได้น่าเกลียดคันนี้ นะคะ คืออัตราการเร่งดีนะ แรงม้าประมาณ 171 แรงม้า แรงบิดประมาณ 350 นิวตันเมตรนะ โครงสร้างเดิมหมดคันนี้ ใครที่หารถไปใช้งานในครอบครัวค่ะพี่ถือว่าคันนี้อีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่านำเสนอ เพราะว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะรถเนี้ยเราซื้อเข้ามา 50 คัน ตอนนี้ขายออกไปเยอะแล้วพี่เหลือแค่ไม่กี่คันนะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ดีเซลนะ เครื่องยนต์ DDI Blue Power เครื่องยนต์ตัวนี้ทนมากพี่แล้วขับได้เป็นล้านกิโลเลย นะคะห้องเครื่องเดิมนะไม่มีการแกะการอะไรพวกนี้ห้องเครื่องเลยพี่สภาพดี รอยมาร์กรอยแต้มสียังคงสภาพเดิม นะคะ คันหน้าให้ดูชัดๆตัวรถสวยมากคันนี้ body เดิมหมดเลย นะคะ body เดิมสเปคเดิมหมด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำค่ะเผื่อใครหาอยู่นะคะคันนี้อยากให้ลูกค้ามาชมรถตัวจริงกันนะพี่นะที่เพชรยนต์ เสรีไทยสุวินทวงศ์46นี่ค่ะ นะโตโยต้าอีซูซุ MU-X เราไม่ได้มีแค่รุ่นนี้นะพี่นะ เรามีทั้ง Fortuner นะคะตัวขับ 2 ขับ 4 มีหมดเลยพี่ MU-X นะ มาเลือกชมกันได้แล้วพี่ดูสภาพนี่ สวยมาก การันตีเลยค่ะนะคะคันนี้น่าใช้งาน แล้วใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะอยากจับจองรถคันนี้ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 096 นะคะ7252736 ค่ะพี่กับ Isuzu MU-X 3.0 Navi ตัวขับ 2 รถปี 18 เลขไมล์แสนกลาง ราคา 659,000 บาท ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยพี่ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 บาท ตลอดสัญญาค่ะสนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะพี่นะ Walk in เข้ามาดูรถมาลองขับมา test drive ได้เลยค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดซื้อได้ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลย เหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ แล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับเอมมี่ด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ